มีทำ gaslighting มีเป็นแบบว่าเฮ้ยมาบอกว่าการที่มีบ้านที่สองอ่ะ เป็นเรื่องปกติ
อืม
การที่ผู้ชายยิ่งทำแบบนี้แล้วคุณมีลูกสาวอีกนะ
อืม
ไม่คิดบ้างเหรอว่าเฮ้ยการที่พ่อทำแบบนี้ ลูกสาวจะโตไปเป็นยังไง
อันนี้เขาจะใช้เทคนิคที่ทำให้เราอ่ะคอยตามแรกๆคุณจะฝืนคุณจะไม่พอใจคุณจะรู้สึกเครียดนะไอ้พวก gaslighting พวกเนี้ยคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ยอมยอมไม่ได้วิธีอย่างนี้ยอมไม่ได้แต่เขาจะทำให้คุณ ชินชาและชาชินด้วยการแบบ
อืม
หยอดคำหวานออดอ้อนนะลองสังเกตดู เพราะอะไรเพราะเขาต้องการจะทำในอย่างที่เขาต้องการไง เขาก็จะมายอมคุณออดอ้อนคุณคุณโกรธเขาก็ยิ่งเข้าหายิ่งง้อเก่งเป็นพิเศษนึกออกไหมเพราะเขาต้องการให้คุณยอมอะศิโรราบกับเขาจากความคิดที่แข็งเป็นหินของเราว่าการมีเมียน้อยนี่มันแย่แย่แย่เร็วเร็วเร็วเขาค่อยมาปั่นค่อยๆหยอดข้อมูลไอ้คนนั้นก็มีคนนี้ก็มีคนนั้นแย่กว่านะมีทั้ง3คนนะเนี่ยบ้านเขาแทบจะเอาตัวไม่รอดเนี่ยเรามีแค่2คนเนี่ยผมได้เงินเดือนก็เยอะผมบริหารเนี่ยจัดการคุณสบายๆคุณไม่ต้องเดือดร้อนด้วยแรกๆคุณจะไม่ยอมนะเว้ยแต่เขาก็กลับมาทำดีกับคุณทุกครั้งที่เขาไปหาเมียน้องเมียน้อย
ใช่
สุดท้ายเป็นไงคุณก็ยอม
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าให้ไปถึงจุดนั้นถ้าเขาเริ่มมีวี่แววว่าจะนอกใจแล้วนะ
อืม
รีบกระชากเขากลับมา
เราต้อง หยุดเอาตัวเราเองอะเป็นศูนย์กลางจักรวาลก่อน
อื
นะคะ
ม
ผู้หญิงเราบางทีเราเป็นแต่งงานกับเขาไปแล้ว
อืม
นะบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราต้องถูกทุกข้อถูกเสมอสิ
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วอะความผิดความถูกอะ เราต้องอาศัยแว่นตาที่มันแบบเป็นแว่นตาใสนะ
อืมอืม
ที่มันไม่มีอคติในใจเราอะถูกปะว่าเราจะต้องพิจารณาได้ว่าสิ่งที่เราทำเฮ้ยมันผิดหรือมันถูกวะ
อืม
ถ้าเราผิดเราขอโทษได้มันไม่เสียศักดิ์ศรีมันไม่ได้แบบว่าเสียฟอร์มอะไรเลยนะคะ
อืมอืม
และเช่นกันถ้าเขาผิดเขาก็ต้องขอโทษเราถูกไหม
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ว่าคนเราจะทำผิดไม่ได้
เวลาที่มีคนบอกว่า อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ครั้งแรกที่เราฟังเราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ฉันหรอกมันไม่ใช่ฉันหรอกมันเป็นไอคนเนี้ยคนข้างๆฉันนี่แหละเป็นศูนย์กลางจักรวาล ผู้หญิงก็จะคิดว่าผู้ชายอ่ะทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาล
อืม
ผู้ชายก็จะคิดว่า ผู้หญิงนี่แหละทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาลต่างฝ่ายต่างมองกันอย่างนี้เพราะว่ามุมมอง เป็นการมองเข้าหาตัวเองเอาจริงๆทั้งคู่ก็กำลังมองตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวนี่แหละคือความน่ากลัวของความที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลอย่างที่โค้ชอุ้มบอก บางทีเราผิดเราต้องขอโทษเนาะหรือหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องการให้คนมาเซิร์ฟเราต้องการให้คนมาเอาอกเอาใจเราหมุนรอบตัวเราทำตามคำสั่งเราทำตามการง้องอนของเรา นะและที่หนักกว่านั้นคืออะไรไหม จักรวาลน่ะมันไม่มีปาก
อืม
จักรวาลมันจะไม่สื่อสาร
อืม
จักรวาลจะนั่งหลับตาฝันว่า ทุกคนต้องเข้าใจจักรวาลนะจ๊ะถ้าผู้หญิงนะทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยผู้หญิงจะคาดหวังสูง
อืม
คาดหวังสูงแล้วก็คนที่โคจรรอบๆเนี่ยก็จะต้องเหนื่อยคอยรับใช้อารมณ์แล้วต้องคอยเดาด้วยนะเดาเก่งด้วยต้องเป็น mind reader ด้วยต้องอ่านใจได้ว่าไอ้ที่มึงนิ่งๆนี่มึงยังไงที่
คิดอะไรอยู่
มึงหายใจยาวๆนี่คือมึงต้องการอะไร
หรือถอนหายใจนี่รู้สึกอะไรอยู่
หรือที่มึงหลับตานานๆนี่คือมึงสกัดกั้นอารมณ์หรือเปล่าหรือมึงกำลังโกรธกูอยู่ผู้ชายต้องเดาละไม่พอใจอะไรว่าเอ๊ะวันนี้มันครบรอบอะไรเปล่าวะเอ๊ะหรือว่า เมื่อกี้สั่งของมาลืมบอกว่าไม่ใส่กระเทียมหรือเปล่าเอ้ยตายห่าแล้วมันโกรธอะไรกูเปล่าวะคือต้องมานั่งคิดว่ามันเรื่องอะไรนึกออกไหม
อุ้ยผู้ชายเครียดนะอย่างเงี้ย
นี่แหละ ผู้ชายเครียดนี่แหละคือความเป็นศูนย์กลางจักรวาลคุณเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าถ้าเป็นอยู่เนี่ยค่อยๆลดความเป็นศูนย์กลางจักรวาลแล้ว
อืม
ผัดกันโคจรซึ่งกันและกันนะเปลี่ยนตัวเองจากที่เขาต้องมาโคจรรอบคุณอ่ะคุณไปโคจรรอบเขาบ้างเดี๋ยวจะมีข้อต่อไปที่จะบอกว่าวิธีการที่แบบผัดกันโคจรสวยๆเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ใช่ใช่แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะผู้หญิงเราเนี่ยเวลาที่เราโตมากับครอบครัวที่เขาตามใจเรามากๆอ่ะ
นะครับ อืม
โดยเฉพาะแบบผู้หญิงที่เป็นลูกคนเดียวนะ
อืม
คือเราอยากได้อะไรเราได้ทุกอย่างตอนเป็นเด็กใช่ไหม
ครับ
แต่พอเรามาแต่งงานแล้วอ่ะ
อืม
สามีก็ต้องมาคอยเอาใจเราอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ
อ
เราจะคิดถึงคืวามต้องการของตัวเองแหละเป็นหลัก
ม อืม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 
ฉันอยากไปไหนฉันอยากได้อะไรอยากกินอะไรนะคะ
ครับ
โดยเราลืมไปว่าจริงๆแล้วอ่ะพอแต่งงานกันแล้วอ่ะคนที่นะคะเราต้องให้ความสำคัญด้วยก็คือตัวสามี นะคะคำว่าเราอ่ะสำคัญมากเลย
อืม ใช่
ผู้หญิงบางคนลืมคำนี้ไปเลยนะ
อืม
คือไม่รู้จักคำนี้แล้วไม่ค่อยได้พูดคำนี้
อืมอืมอืม
มันเหมือนกับว่าผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าตัวเราอ่ะเอาตัวเราเป็นหลักเป็นเกณฑ์
อ
เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยเขาบอกผู้หญิงคุณเรียวจีนะบอกว่าเหมือนผู้หญิงที่บอกกินอะไรก็ได้เนี่ยคิดหนักเลย
ื ม <laughs> ใช่ใช่
ผู้ชายก็ต้องเดาไปทุกอย่างเลยว่าเฮ้ยมันจะกินอะไรดีวะเดี๋ยวซื้อไปเดี๋ยวมันก็งอนเดี๋ยวมันไม่กินมันกินยากอยู่ด้วย
<laughs> หามาก เอออะไรก็ได้เหมือนจะง่ายนะแต่มึงเดาผิดมึงโดน
เออ อืมแล้วถึงจุดจุดหนึ่งผู้ชายเริ่มรู้สึกว่าเฉยเฉย
<laughs> ครับ
เริ่มแบบไม่ค่อยอยากไปชวนไปไหนเริ่มไม่ค่อยอยากไป
เออ
แต่เขาไม่รู้เหตุผลว่า <laughs> ทำไมผู้ชายถึงแบบใส่ใจน้อยลงเฉยเฉยชาๆ
อืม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 
ชวนไปไหนก็ไม่ไป
ใช
นะคะ
่
แล้วผู้หญิงเนี่ยนะก็เลยพยายามที่จะแบบมาถามโค้ชว่าโค้ชเขาเป็นอะไรไม่รู้คือหลังๆเขาแบบเขาเฉยมากเลยอ่ะเขาเหมือนกับแบบไม่ใส่ใจเราเหมือนเก่าคือแรกๆเขายอมไงถูกไหม
อืม อ
แรกๆเขายอมเวลาเราพูดว่าเราอยากทำอะไรเราอยากกินอะไรเราอยากไปไหนเขายอมหมด
ื ม อืมอืมอืม
แต่เมื่อคุณไม่เคยถามเขาเลยอ่ะ
อืม
หลังๆเขาก็จะรู้สึกแบบกูไม่สำคัญ
เออ
ความไม่สำคัญเริ่มมาแล้ว
ใช่
ความไม่ให้เกียรติเริ่มมาละ
ใช่
ความไม่เห็นคุณค่าของสามีเริ่มมานะเพราะฉะนั้นน่ะในคอร์สสั่งสมองให้เขารักเราโค้ชจะเอาวิธีการนี้ที่ว่าคุณจะแก้ไขตัวเองด้วยวิธีไหนอ่ะ
อืม อืม อืม
ในการที่ว่าคุณจะต้องใส่คุณค่า ที่คุณคิดกับสามีอ่ะเป็นคุณค่าใหม่ๆนะคุณต้องใส่เข้าไปในสมองสามีเลย
อืม อืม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  ใช่อันนี้สำคัญมาก
เพราะถ้าคุณไม่รู้วิธีแก้นะคุณจะปล่อยไปแบบนี้คือเดี๋ยวสามีเขาก็ไปหาคุณค่าจากที่อื่น
ใช่ทักโค้ชได้เลยนะครับ
ค่ะ
โค้ชอยู่ตรงนี้เสมอคลิกไปที่ไบโอนะครับแล้วก็กดลิงก์แล้วก็บอกปรึกษาโค้ชค่ะนะ
อืม